ชายคนนี้คือใคร เขาอยากให้มนุษย์ไปดาวอังคารสร้างรถยนต์ไร้น้ำมัน เชื่อมสมองมนุษย์กับคอมพิวเตอร์ และเปลี่ยนชื่อทวิตเตอร์เป็น X เขาคืออีลอน Musk ชายผู้เปลี่ยนอนาคตของมนุษยชาติ อีลอน รีฟมัส อีลอน รีมัส เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่เมืองพริทอเรีย ประเทศแอฟริกาใต้ แม่ของเขาเมมัสเป็นนางแบบและนักโภชนาการ ส่วนพ่อเอรอน มัสเป็นวิศวกรไฟฟ้า อีลอนเป็นเด็กที่ไม่เหมือนใครเขาคลุกอยู่กับหนังสือวิทยาศาสตร์และคอมพิวเตอร์ อายุแค่ สิบสอง ปีเขาเขียนเกมชื่อ BLASTAR แล้วขายได้เงิน ห้าร้อย ดอลลาร์ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเด็กอัจฉริยะที่อยากสร้างโลกใหม่ ช่วงวัยรุ่นอีลอนเลือกย้ายไปแคนาดาเพื่อเลี่ยงการเกณฑ์ทหาร เขาเรียนที่ Queen S University ก่อนจะย้ายไป University of Pennsylvania ที่นั่นเขาเรียนจบทั้งฟิสิกส์และเศรษฐศาสตร์ แต่สิ่งที่เขาคิดไม่ใช่แค่การเรียนให้จบแต่คือ จะสร้างสิ่งที่เปลี่ยนโลกได้อย่างไร ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า อีลอน เริ่มธุรกิจแรกชื่อ สิบสอง ทำระบบ Directory และแผนที่ธุรกิจออนไลน์ ขายให้ Compaq ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ได้เงินกว่า สามร้อย ล้านดอลลาร์ ต่อมาเขาก่อตั้งบริษัท X คอม บริษัทด้านการเงินออนไลน์ ซึ่งภายหลังกลายเป็น PayPal และถูกซื้อโดย eBay ด้วยมูลค่า หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์ แค่ตอนนั้นเขาก็กลายเป็นเศรษฐีพันล้าน แต่สิ่งที่น่าสนใจคือเขายังไม่เริ่มทำในสิ่งที่เขารักจริงๆเลยด้วยซ้ำ ในปี สองพันสอง เขาก่อตั้งบริษัท SpaceX Space Exploration Technology ด้วยเงินของตัวเองแทบทั้งหมด เพราะเขาอยากลดต้นทุนการเดินทางในอวกาศและส่งมนุษย์ไปตั้งถิ่นฐานบนดาวอังคาร จรวดแฟลคอนรุ่นแรกระเบิดสามครั้งติดต่อกัน คนรอบตัวบอกให้เขาหยุดแต่เขาไม่ยอม จนครั้งที่สี่จรวดแฟลคอนหนึ่งพุ่งขึ้นฟ้าได้สำเร็จ วันนี้ SpaceX ส่งยานอวกาศให้ NASA ส่งดาวเทียม Starlink ให้ทั้งโลกใช้อินเทอร์เน็ต และกำลังพัฒนา Starship ยานที่จะพามนุษย์ไปดาวอังคารในอนาคต ปี สองพันสี่ อีลอนเข้าร่วม Tesla Motor บริษัทที่อยากสร้างรถยนต์ไฟฟ้าที่ดูดีแรงและใช้งานจริงได้ เขาพัฒนาโมเดล S โมเดล X โมเดล สาม และโมเดล Y รถยนต์ของเทสลากลายเป็นแรงบันดาลใจให้ทั้งวงการ จากวันที่หลายคนหัวเราะเยาะว่ารถไฟฟ้าจะขายใครได้ วันนี้เทสลากลายเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีมูลค่าตลาดสูงที่สุดในโลก ไม่ใช่แค่รถอีลอนยังสร้างระบบพลังงานแสงอาทิตย์ผ่าน SolarCity และแบตเตอรี่พลังงานอย่าง Powerwall เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน อีลอนเชื่อว่าวันหนึ่งปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ อาจแซงหน้ามนุษย์ เขาจึงก่อตั้ง Neuralink บริษัทที่พัฒนาเทคโนโลยีฝังชิปในสมองเพื่อรักษาโรคทางระบบประสาท และในอนาคตอาจใช้เชื่อมสมองกับคอมพิวเตอร์โดยตรง แม้จะฟังดูเหนือจริงแต่อีลอนก็เริ่มทดลองจริงกับสัตว์ และเตรียมทดสอบกับมนุษย์แล้ว เบื่อรถติดใช่ไหม อีลอนไม่บ่นแต่ขุดอุโมงค์แก้เลย เขาก่อตั้ง The Boring Company เพื่อขุดทางด่วนใต้ดิน มีต้นแบบแล้วในลาสเวกัสและวางแผนขยายในหลายเมืองใหญ่ ปี สองพันยี่สิบสอง เขาสร้างความฮือฮาด้วยการซื้อ ทวิตเตอร์ ด้วยมูลค่ากว่า สี่หมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ และในปีถัดมาเขาเปลี่ยนชื่อมันเป็น X ตั้งเป้าให้เป็นแอปที่รวมทุกอย่างเหมือนวีแชทของจีน ไม่ใช่แค่โซเชียลแต่รวมการเงินการจ่ายเงินและบริการออนไลน์ทั้งหมด Elon Musk ไม่ได้เป็นแค่คนรวย เขาคือคนที่กล้าเสี่ยงในวันที่ไม่มีใครเชื่อ เขาเคยเกือบล้มละลาย เคยนอนในโรงงาน เทสลาทำงานวันละ แปดสิบ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ชั่วโมง เขาเคยพูดว่า ผมไม่อยากแค่สร้างบริษัท ผมอยากสร้างอนาคต จากเด็กชายที่ชอบเล่นเกมคนเดียวในแอฟริกาใต้ กลายเป็นเจ้าของ Tesla SpaceX Neuralink X และอีกมากมาย Elon Musk เป็นตัวอย่างของคนที่กล้าฝันและกล้าทำ และยังคงเดินหน้าต่อไปแม้บางคนจะยังไม่เข้าใจ เขาอาจไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบ แต่เขาเปลี่ยนโลกใบนี้ไปแล้ว และยังไม่หยุดแค่นั้น เขาคืออีลอน มัสก์ และนี่คือ สิบ ข้อคิดจาก Elon Musk ที่สามารถนำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตและธุรกิจได้มีดังนี้ หนึ่ง เชื่อมั่นในไอเดียของตัวเอง อย่ากลัวที่จะคิดต่างและเดินตามความฝันแม้ว่าคนอื่นจะมองว่ามันเป็นไปไม่ได้ สอง มองการไกลและตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ Elon Musk มักจะมองไปข้างหน้า และตั้งเป้าหมายที่ท้าทาย เช่นการอพยพมนุษย์ไปอยู่ดาวอังคาร สาม เรียนรู้และปรับตัวอยู่เสมอ โลกเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาการเรียนรู้และปรับตัวจึงเป็นสิ่งสำคัญ สี่ เชื่อมั่นในพลังของคนรุ่นใหม่ Elon Musk ให้ความสำคัญกับคนรุ่นใหม่ และให้โอกาสพวกเขาได้แสดงศักยภาพ ห้า กล้าที่จะล้มเหลว ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จอย่ากลัวที่จะลองผิดลองถูก หก ทำงานหนักและไม่ย่อท้อ Elon Musk ทำงานหนักและไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆ เจ็ด โฟกัสที่ปัญหาและหาทางแก้ไข มองปัญหาเป็นความท้าทายและมุ่งเน้นไปที่การแก้ปัญหา แปด สร้างทีมที่แข็งแกร่ง Elon Musk ให้ความสำคัญกับการสร้างทีมที่มีความสามารถและทำงานร่วมกันได้ดี เก้า ทำในสิ่งที่รักและหลงใหล เมื่อคุณทำงานที่คุณรักคุณจะมีความสุขและมีแรงผลักดันในการทำงาน สิบ อย่าหยุดพัฒนา แม้จะประสบความสำเร็จแล้วก็ยังต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ